โค้กสองขวดกินจนจะเมาเท่ากับเบียร์ขวดหนึ่งใช่ไหม
เออ มีอะไรทำก็นั่งเล่นถ่ายไปงี้แหละยังไงก็ให้ได้วันละคลิปหน่อย เพราะว่ายังไงเรามันก็ไร้สาระอยู่แล้วก็เอา
อืม
ไร้สาระมันเต็มที่ไปเลย
อืม ไม่มีประสบการณ์ชีวิตอะไรจะมาแชร์บอกน้องๆพี่ๆเพื่อนๆที่จะเข้ามาดูบ้างไหม
บ่ <coughs> นั่งเล่นซื่อๆนี่แหละ
มา
อยากคุยยังก็คุยไป
อืมคุยเรื่องอะไรดีนะตั้งหัวข้อเนี่ยลุง
หาขนมหายังมากินเอาตัวนี้ไปแซ่ไปนะ จานกินข้าวแล้วแล้วล่ะ
เดี๋ยวกินยังไม่เสร็จเลยเอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะเอาไปล้างเอง
มา อันนี้ไม่ได้นานทิ้งนานไม่ได้หรอกมดมันตามมาทันที
ก็นั่นน่ะก็บอกว่าให้เอาไว้ก่อนมาชิมเนาะ
เพราะว่าช่วงนี้เราก็อยู่บ้านด้วยมันก็ทำคลิปทำอะไรไม่ได้เที่ยวก็ไม่ได้ ว่าจะไปทำวันนั้นว่าจะทำคลิปนั่งกินข้าวมันไก่ก็ โอ้ยขานไหม
อืม
หยุดอยากเห็นยังเห็นปะ ยังไงก็ให้มันมีคลิปลงหน่อยเฮ้ย ให้แฟนคลับที่เขายังรักเรา
อืมอืม
หนึ่งวันที่เขาดูวันละชั่วโมงเนี่ย
ครับ
เออเขาก็ได้เห็นอัปเดตของเราบ้าง
เขาจะดูเอาเอาสนุกเอาฮาไง
เออ ส่วนใหญ่เขากดมาก็กดนี้แป๊บเดียวนะ
อืม
แต่ก็ไม่เป็นไรก็สนุกดี ยังไงก็ให้เขาเห็นเราในโลก YouTube บ้างอย่างหนึ่งมันก็คิดว่าคือ จะได้ให้เขามีใน YouTube เนี่ยมีภาพลง YouTube คือเขาอ่ะนะ
มันก็ใช่
นั่นมาละ
เราก็พอมีหน้าตามี
คือเราเห็นแต่มีดาราลง YouTube มีเน็ตไอดอล
มีหน้ามีตา
YouTube มีคนนั้นคนนี้ลง
อืม
YouTube
อืม
อ่ะเราก็อยากลง YouTube บ้างนั่นมาละมีรูปเจ้าของใน YouTube
คือเราเป็นไอดอลเล็กๆใช่ไหม
ฮะ
ไอดอลเล็กๆที่เป็นแสงไฟรีบริบตัวรีบเลียว
ก็เหมือนช่องทีวีน่ะนะช่องทีวีร้อยสองร้อยช่องใช่ไหมล่ะ
อืม อืม
มันก็มีช่องดังช่องไม่ดังช่องที่มีแฟนคลับเยอะ
อืม
ช่องที่มีแฟนคลับน้อย มันก็ค่าเขากันไปส่วนเฮาเนี่ยมันเป็นช่องที่มีแฟนคลับหน่อย เอาก็อันนี้ไปนำเขา ว่าได้หัวได้มวนไปนำเขา อ่าตัวไหนครับ ยี่สิบสามสิบ ขนาดช่องพี่ลูกเต่ายังไม่ดู ขนาดพี่ยังไม่ดูอ่ะ ขนาดพี่ยังไม่ได้ดูช่องตัวเองเลยแล้วใครจะไปดูใช่ไหม ขนาดลูกเต่าก็ยังไม่อยากเบิ่งเลยนะ
พ่อเจ้าพ่อทำคลิปอะไรไม่รู้
อืม ทำแบบไร้สาระไปเรามันไร้สาระแล้วล่ะยังไงก็ไร้สาระไป อืม
แป๊บเดียวสิบโมงแล้วลุงเอก
มันไวอากาศมันฟ้ามืดครึ้มนำ โควิดก็ตายหอดสิบห้าคนมัน ตายสิบห้านะไม่ธรรมดานะตายสิบห้ารอบเลย
ติดเยอะนะ
วันนี้ก็สองพันกว่าอยู่
กลุ่มเสี่ยง
สี่ห้าวันมานี่เนี่ยไม่หมื่นกว่า โอ้ยรัฐบาลจะอวยไปทางไหนหรอก รถราก็เยอะวิ่งไปวิ่งมา โอ้ยคลิปนี้ก็บ่นส่ำนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่